และมันเอาเขาไว้ปวดหายนะ
เขาไว้เดี๋ยว มีตัว บึงทั้งผู้นำนะมีไอ้วะทั้งผู้มีตัวทั้งผู้
Double kill. Triple kill.
พอมีนะมันวิ่งมาข้างหลังเรา
อยู่หลังไอ้วะหลังไอ้วะทั้งผู้มีหลังไอ้วะเนี่ย ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง ลมหนึ่งลมหนึ่ง เอาเสียบด่างไปกินเอาเสียบด่างไปกินบักปอบ สะบั้นไหมล่ะสะบั้นไหมล่ะ เสียบด่างไปกินเหรอ
เออคอยอ้อมเด้อ
สะบั้นแล้วบักฮานั่นล่มล่มล่มบักจุดล่ม จอยว่ารถสัว สัวปัวไปเงื้อล่มอีกบ่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ตามแม่งเหรอ
Dominating.
เอาวึงน้อยซอยตันวึงน้อยซอยตันอีเวิงล่มไปเวิงเหยียบร้อย
เออ
เอ็ดปิง
เปล่า
ไม่ถึง300
เอ้ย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 
อยู่ไหน
นี่นี่นี่
สามคนเอาไว้ด้วยนะ
ทุบได้ทีนะ
ซื้อบอลก็ได้ตั้งไอ้ว่าซื้อกัน ไหวบ่ล่ะ
มันมาแล้วตีน้อยมันมาแล้วยิงมัน
ล่มสอง
เอา
เบิดสามหัว
หมูไปไหนเนี่ย
มูบ่สวยเลย
เนี่ยหลังไอ้บอกเขียวเนี่ย ตายปล่อย
เสียบดากเสียบดากแล้วเสียบดากแล้ว เสียบดากแล้วไอ้ยิงได้ซ้ำนี่แหละไอ้ซอยได้ซ้ำนี่แหละ ดาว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 
สวย
มูแดนนี้
หมูจะแดนหนีซ้ำมันเนี่ยหมู
มันแดนนี้
ไม
ดาวแล้วมัน่ดาวแล้วมา เอาชุบตัวเองชุบตัวเอง
มันซุบเจ้าของอย่าซุบอย่าซุบ อ๋อมัน
อีกตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งนะ
ปล่อยนึกว่ามี เลย
อีกตัวหนึ่งอยู่บ้านแอลนะ
เอ้ยมันมีป่ะอีกตัวนึงป่ะ
มีอ่ะมี
ตายแล้วเมื่อกี้มันชุบตัวเอง
โอ้มันชุบตัวเองนะ
มันซุบเจ้าของหรือหมูมันซุบเฮ้ย
มันชุบตัวเองอ่ะไม่เกี่ยว
ตัวเอง
โอ้เก็บของ
ของคันบอก
โอ้ยเก็บของเบิดแล้วหมูมีเหรียญมาละหมู
มีอะไรสักอย่างให้ไก่หมดแล้วเมื่อกี้
เหลือ300เลยเหรียญไหน
ก็นึกว่าเบอร์สี่แล้วขับรถอ่ะเลยไม่สนน่ะ วิ่งไปที่โลกโดนยิง
ขอสามก็ยังพี่เบิดเลย ไม่ได้ขอเสื้อสิงคโปร์โดนแล้วนะ ปวดเอ็นหลังมาค่อย ของไม่หลายครับเสื้อไทยเสื้อไทยมีแต่ของไม่พี่น้องสุดอันผมรู้สึกว่าซุ่มมือนี่รู้สึกว่าซุ่มมือนี่มือฮอดมืออื่นเป็นชุดเก่าแล้วแหมแม่งมันเอาของเขามาทับเหรอรู้สึกว่าเอ้า กูเพิ่งซื้อมือนี่มืออื่นเสื้อแล้วแหมเสื้อไทยอ่ะ
แล้วมันเอาเขาไว้ปวดหายนะ
เขาไว้เดี๋ยว มีตัว
ครับชุบบ่
แมนบ้านชุบบ้านชุบ บึงทั้งผู้นำนะมีไอ้ว่าทั้งผู้มีตัวทั้งผู้
Double kill. Triple kill.
พอมีนะมันวิ่งมาข้างหลังเรา
อยู่หลังไอ้วะหลังไอ้วะทั้งผู้มีหลังไอ้วะเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
อ๋อข้างบนอ่ะ
เออหลังไอ้วะแหละ ยิงมันแน่หัวหน้าเสาเก็บของแล้วคอยจะเขาวงมาเลย เอาพ่อใหญ่นี่คือแดนฟรีเนี่ย สวยอะไรอยู่เนาะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เหรียญ2,500พี่เอาไปซื้ออย่างเนี่ย เอา1,000ให้เหรียญ 1,000
เอาให้ไอ้เนี่ย
Thanks.
ไปหาซื้อเลยฮะ ไปเก็บศพกัน กระสุนแดงต้องการแค่กระสุนแดง
เฮ้ย เดี๋ยวน่ะ
เสียบเสียบ
เดี๋ยว 200เก็บบ่ได้
เสียบเสียบน้ำไอ้เอาวะเสียบอ่ะ
ไม่ได้กระเป๋า
ตกกัน
12 อัน12 อัน ถึงไว้ฮะ
สองอันค่อยเอาแอป โกดีกว่านะ
เอาเลย
ใจเย็นเนาะอย่าประมาทอย่าประมาทเด็ดขาดว้าว มาใหม่จะสุด ละเสื้อไทยใหม่ คู่มือจนเก่านั่นแม่เนาะ เอาแต่สุดมาขายแม่สูมันเอาแต่เงินเท่าเนาะเยี่ยมมาเลย แม่งคิดดีแม่งขายแต่ของมาอย่างเดียวเว้ย
ช่วงนี้เล็กน้อยมันเติมดีป่ะยังไงเอามาขายมา
เออ มันได้ดียังไงวะไอ้ว่าฟรีในตู้นะ ไปข้างขวาขึ้นไป ว้าว มาแล้วไอ้ทันอยู่บ่ทันอยู่ครับ ไม่เอเอบ่ เพิ่งแถวบ้าน
เบอร์สี่เราตาไปทำของเราหมดเลยนะ ยาหายเจี๊ย
เฮ้ยพี่ตัว
ไอ้บอ
ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง ลบหนึ่งลบหนึ่ง
Quadra kill.
ใกล้นึงนะ
เจ็ดหาเจ็ดหาหลังไงวะ
คือใกล้จะดาว
เอาเสียบดากไปกินเอาเสียบดากไปกินบักปอบ สะบั้นไหมล่ะสะบั้นไหมล่ะ เสียบดากไปกินเหรอ
เดี๋ยวคอยอ้อมเด้อ
สะบั้นแล้วบักฮานั่นล่มล่มล่มบักจุดล่ม จอยวะรถสัว สัวปัวไปเงื้อล่มอีกบ่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ตามแม่งเหรอ
Dominating.
บักตัวซบบักตัวซบบักบ้านฟ้าม
โอ้ย
airdrop อ่ะ
มากลางมากลางตรงเอ็นฝั่งไอ้ดอก
เดี๋ยวเนาะดักเอามันดักมันอ๋อหลัง airdrop หลัง airdrop เห็นละ หลัง airdrop หลัง airdrop เอาวึงน้อยซอยตันวึงน้อยซอยตันอีเวิงล้มไปเวิงเหยียบร้อย
เออ
Unstoppable.
เพื่อนคนนี้ฟาร์มของอย่างเดียว
เพื่อนกันจะฟาร์มไหลว้าว ก็มันเสียบแล้วมันไหลไปด้วย
เพื่อสุดยอด
มูบอกกับมันเสียบแล้วเห็นยังไหลมันเก็บเอาเก็บเอาว่าเก็บไปก็ไม่ได้ใส่ดอกตายซ้ำไปอยู่เนาะ ฟาร์มไหลเนี่ยฟาร์มเนี่ยจะกับฟาร์มบดฟาร์มโพ ขัดของเขาไหลเขากับเซาฟาร์มรวดอัน ขัดเขารวยเหรอนะ
ฮัลโหลฮัลโหล ยังมีตัวอีดอบอีดอบ
ไอ้รอบไหน
ดาวดาว
Rampage.
บ้านกลางบ้านกลางบ้านแตกบ้านแตก เจอพลังเสียบดากอีห่านทั้งแดนทั้งไห้ทั้งแดนทั้งไห้วะกูว่าหรอวะ
แสบดากว่า
Killing
แสบดากมันเนาะ
บ้านกลางไหมอีกแล้วบ้านกลางให้โดดหัวแล้วบ้านกลางโดดหัวแล้ว
spree.
บักฮาทั้งแดนทั้งไห้กันเออแม่มึงเอ้ยเลย โอ้โห เหยียบร้อยเลย
แสบดากนี่ว่าเนาะ
ดาวฟรีอ้าย
โอ้ย
บักนั่นกับทั้งแดนทั้งไห้เอา ปากคาบเลยเนี่ย บางนี่ก็เลียนล่มไปเลยเว้ย
Thanks.
เรียบร้อยวะเสียบดักอีห้าเนี่ย
ตลอด
ไหนเนี่ย เดี๋ยวเจออีพีปอบว้าว
Killing spree.
Yes sir again from again เสียบดัก
สวยสวย
เออ
<laughs> เล่าใจไว้ดองเล่าใจบ่นี่เราเสียบดักเนี่ยเราไม่อยากจะเล่นมากมายแล้ว